ทำไมมันออกมาเหมือนตัวเหี้ยเลยวะ
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
สวัสดีคนดูหน่อยเร็ว
สวัสดีครับ ก็ Raven Studio ครับผม
สวัสดีครับ ผมบอส Raven Studio ครับ
สวัสดีครับ เมฆ Raven Studio
เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาลองคิดกันแบบ graphic designer เนาะปกติเวลาเราเห็นพวกป้ายต่างๆเนี่ยอย่างเช่นป้ายบอกทางหรือว่าป้ายบอกห้องน้ำชายหญิงเนี่ยเราดูรู้เรื่องไหม
เรื่องเรื่อง
เข้าใจเข้าใจ
รู้เรื่อง
อ่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันคือการสื่อความหมายถูกไหมซึ่งเวลาทำงานเนี่ยเขาก็จะต้องการสร้างรูปภาพเพื่อสื่อสารเป็นหลักเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาลองดูกันว่ามึงจะสามารถสื่อสารด้วยรูปภาพได้รู้เรื่องแค่ไหน
ระวัง
จิงโจ้ชก
จิงโจ้ชก
ใช่ระวังจิงโจ้ชก
จิงโจ้ชกคือเหี้ยอะไร
จิงโจ้ชกไง อัดจอแล้วใช่ไหม
อ่านแล้วอ่านแล้ว
สิบ เก้าแปดเจ็ด หก ห้าสี่สามสองหนึ่งหมดเวลา
มันมันเละจังวะ
เรียบร้อยไหม
ไม่
ว่าเหี้ยอะไรวะ
ผ่านไปแล้วหนึ่งนาทียี่สิบวินาทีครับเหลืออีกสี่สิบวินาที
เออไวไว
ยังไม่มีลิงเลย
สิบ เก้าแปดเจ็ด หก ห้า สี่ สาม
เขียนเป็นเทคไปไม่ได้ใช่ไหม
สอง หนึ่ง ศูนย์หมดเวลา
มึงระวังจระเข้ก็พอนะที่มันท่ามวยไทยหรือเปล่านั่นน่ะไม่กูทำอะไรเนี่ย จระเข้ฟาดหางเหรอ
เออ
โอ้เปลี่ยนสีไงวะ โอ้ยจะวาดจระเข้ไงให้มันไม่เหมือนจิ้งเหลนวะ นี่เท่ๆไม่กูว่ากูว่าพอมีฝีมือนะทำไมมันออกมาเหมือนตัวเหี้ยเลยวะ
ใช้ได้ไม่ใช้ได้
มึงเห็นแล้วเหรอ
ไม่เห็น สิบ เก้าแปดเจ็ดหก ห้าสี่สามสองหนึ่งหมดเวลาโอเค
เอ้ยเหมือนอยู่
เหมือนอะไรวะ
ตัวเหี้ย
เหมือนมึง
เสือขย้
เสือขย้ำต้องขย้ำด้วยนะ
ำเสร็จแล้วครับเสร็จก่อนเวลาครับ
สิบ เอ้ยเสร็จก่อนเวลาด้วยโอเคหยุดเวลาไว้
ว่าเหี้ย
สิบ เก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งหมดเวลาวางปากกาครับผม
หัวหน้าตาแมว
วัววัวมอมอเม
เหมือนเด็กประถมเลยว่ะ ไม่อยากให้ใครเห็น
ไม่ต้องห่วงเมฆ เดี๋ยวทุกคนก็เห็นสิบเก้าแปด
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เจ็ด อ่าเสร็จก่อนเวลาด้วย คราวนี้ทุกคนได้วาดรูปหมดแล้วเพราะฉะนั้นเราจะให้แต่ละคนเนี่ยมาถ่ายรูปของคนอื่น อ่าดู
ลูกกูด้วย
อุ้ยเฮียนี่เฮียจริง
อันนี้เป็นรูปที่เมฆวาดโก้กับบอสต้องทายนะ
ใครไปดูวะ มึงก่อนไหม
ระวังขี้หมู
อ่า แค่หมูก็ไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ย
ระวังขี้วัว
ระวังเหยียบขี้วัว
ระวังขี้วัว
ขี้หมูเหรอ
ระวัง
ขี้วัววัว
ระวังขี้วัวก็คือระวังระวังขี้วัวที่กองอยู่กับพื้นงี้ป่ะ
อ่าใช่ระวังขี้วัว
ระวังเหม็นขี้วัวขี้วัว
เฉลยนะครับคำตอบข้อนี้ก็คือ
ไม่มีจริงๆไม่มีจริง
ป้ายระวัง วัวขี้ใส่
อืม
ของที่โก้บอกก็คือโก้บอกว่ามันเป็นระวังขี้ธรรมดาถูกป่ะส่วนบอสบอกว่าระวังกลิ่นเหม็นใช่ไหม
กูเกือบแล้วกูเกือบตอบเป็นระวังระวังแมงวันตอมขี้วัวแล้วมึงว่า
อันนี้มึงปัญญาอ่อนเหรอ
มึงว่านี่มีคนอยู่หน่อยเดี๋ยวคนไม่เด่นเลยเหี้ย
โอ้เหรอโอ้เหรอมันยากอ่ะใครวาดได้วะ
ไม่มีใครได้คะแนนนะว่าทายไม่ถูกแล้วก็
มันก็ไม่ได้
ทายไม่ถูกต่อไปคืออันนี้
เฮ้ยกูเอาระวังระวังจระเข้ฟาดหางนี่
เอาว่าเราจะเก็บปัญหา
อันนี้
โก้โก้เดาดิโก้เดาโก้เดา
ตัวเหี้ยอะไร
ไปโก้
เอาหน่อยโก้มึงทำได้
ระวังจระเข้สะบัดหาง
เฉลยข้อนี้ก็คือป้ายระวังจระเข้ฟาดหางถือว่า
นี่เป็นไง
เอ้ย
ถูกทั้งสองคน
เอ้ย
มันซ้ำอ่ะ
เพราะฉะนั้น เมฆได้สี่คะแนน
บอกเลยนะถ้าไม่มีไอ้เหี้ยอยากหลังๆอ่ะคือเป็นเหี้ยจิ้งเหลนไปละไม่เป็นจระเข้ละ
ไอ้สัตว์หรือว่าปลา
โอ้มันให้เวลาสองนาทีใครจะวาดได้วะ
โอเคเมฆได้สี่คะแนนแล้วตอนนี้แล้วก็โก้กับบอสได้คนละหนึ่งคะแนน เอาล่ะไปต่อเลยที่ข้อต่อไป
อะไรอ่ะ
ระวังเอเลี่ยนพ่นน้ำใส่
ไม่ไม่บอกสวนสัตว์
เอาเอเลี่ยนก็เป็นสัตว์ปะระวังปลาหมึกพ่นพ่นน้ำใส่อะ
อ่าของเมฆคือ
ระวังปลาหมึกพ่นหมึก
เปลี่ยนเป็นหมึกได้ไหม
ไอ้เหี้ยก๊อปเนี่ยว่ะ
กูเปลี่ยนเป็นหมึกได้ไหม
อ่าเปลี่ยนเป็นหมึกเลยโอเคครับเฉลยข้อนี้ก็คือป้ายระวังปลาหมึกพ่นหมึกใส่จริงๆ
นี่เป็นไง
โอ้ง่ายอ่ะ
ง่ายเหี้ยอะไรมึงดูกูว่าเหมือนเอเลี่ยนด้วย
มันกูกูก็วาดได้
แหมไอ้เหี้ยขี้ใส่กูอะ
มึงวาดจระเข้วาดหางได้ไหมถามแค่นั้นแหละสองนาทีอะมึงวาดได้ไหม
แล้วมึงว่ามึงได้ไหมล่ะ
นับคะแนนก็คือบอสได้ห้าคะแนนโก้มีสองคะแนน
สองคะแนน
แล้วก็เมฆมีห้าคะแนน
เออ
อ่า
ห้าคะแนน
กูอีกเหรอ
โอเคงั้นไปโจทย์ข้อต่อไปนะ
แม่งเลย
ดูดีนะ
อันนี้ลิง
เออกูรู้มันลิงแต่กูกำลังงงอยู่ว่ามันระวังคนเคลี้ยงหาลิงหรือลิงเคลี้ยงหาคน คือแบบมึงทำทิศทางแบบกูเดาไม่ออกคือมือเคลี้ยงอย่างเงี้ยไปหาลิงเลยเนี่ยเงี้ย ระวังลิงเคลี้ยงมังคุดใส่
อันนี้มังคุดใช่ปะ ระวังลิงเคลี้ยงหิน
เออลิงเคลี้ยงซัมติงอ่ะลิงเคลี้ยงของใส่อ่ะ
เคลี้ยงของครับ
เอาเมื่อกี้เป็นหินอยู่เลยไม่เอาหินเหรอ
เป็นของแล้วกัน
อ๋อโอเคลิงเฟี้ยงของเฉลยก็คือป้ายระวังลิงปาหินเมื่อกี้ถูกแล้วมันคือก้อนหิน
เออ ไอ้เหี้ยสีเทาเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย
มันมีหัวด้วยตอนแรกนึกว่ามังคุด
หินก็ นึกว่าใบไม้
เออ
มันมี
กูไม่ตอบมังคุดก็ดีแล้ว
ไม่ได้
ข้อนี้ไม่มีใครได้คะแนนครับผมทายผิดต่อไปเป็น
โอ้
นี่ดีมาก นี่ดีมากเลย
แอบแต่ว่า ระวังเสือ ขย้ำเหรอต้องเสือขย้ำอ่ะกูทาย
เสือเหยียบ
ตอนแรกกูจะตอบแล้วแต่กูเกรงใจมันไม่น่าใช่เสือเหยียบเนี่ย
โอเคงั้นบอสครับ
ก็มันอยู่ใต้ตีน
เฉลยก็คือป้ายระวังเสือขย้ำครับผมนี่ก็ได้คะแนน
น่ะเกลียดขาอะไรมึงอย่าเอ๋อ
โอเค
แล้วมันเหมือนขย้ำลงอะ
ก็เนี่ยขย่ำอยู่เนี่ย
สกอร์คือบอสมีอยู่ห้าคะแนนโก้ได้เพิ่มเป็นสี่คะแนนถูกไหม
เออ อืม
เออใช่
อ่าแล้วก็เมฆได้เป็นหกคะแนนสุดท้ายแล้ว
ไอ้ที่ไม่ชนะอีกอะ
ยัง
กูว่าจะไปเป็นระวังเออตัวเหี้ยแล้ว
จิงโจ้ว่ะว่าจิงโจ้มีมัน
จิงโจ้มีนวม
ระวังจิงโจ้ชกอ่ะ
อ่ากูเป็นระวังจิงโจ้ต่อย
เฉลยเฉลยอันนี้ก็คือป้ายระวังจิงโจ้ชกครับผมก็คือความหมายเดียวกันชกกับต่อยเนาะงั้นสรุปผลคะแนนนะครับก็คือ
เออ
กูชนะเฉย
บอสได้ไปทั้งหมดหกคะแนนถูกไหมโก้ได้ไปทั้งหมด
แปด
แปดคะแนนและก็เมฆได้ทั้งหมดเจ็ดคะแนน เพราะฉะนั้นสรุปคะแนนแล้วก็คือโก้ชนะนะครับในครั้งนี้
ธรรมดาไหม
ของกูจริงๆกูว่าจะชนะแล้วแหละมึงเห็นหินกูเป็นมังคุด
โอ้ยก็ดูมึงวาดหิน
ก็มันสีสีเทาเป็นหินมังคุดมึงสีเทาไง
แล้วมันมีหัว
สรุปกิจกรรมก่อนเนาะก็คือการทำงานของ Graphic designer เนี่ยมันจะต้องพยายามสื่อสารเพื่อให้ผู้รับสารเข้าใจในสิ่งนั้น ถึงแม้ว่า Graphic designer จะต้องทำผลงานให้มีความสวยงามด้วย แต่จุดประสงค์หลักๆก็คือการสื่อสารนั่นเอง ดังนั้นวันนี้คนที่ทำได้ดีที่สุดในฐานะของ Graphic designer ก็คือโก้นั่นเองปรบมือให้โก้หน่อยครับผม
เออเพราะว่าคนตอบคนตอบถูก เพราะมันง่ายไงมันเป็นจิงโจ้ที่ต่อย
แหม
ง่ายเออง่ายแหละ
มึงวาดจระเข้ให้ได้นะ
แล้วแล้วก็เป็นเสือเหยียบ
วันหลังมึงวาดจระเข้กูดูเลยนะ
พัฒนา workshop graphic designer หน่อย
ฉันเหรอ
เออมึงชนะ
เออ
ผู้ชนะ
กูยอมแพ้พวกเนี้ยแหละ
เอาละ
ถูก
ทาง Raven Simulator Studio นะ
ไอเมฆก็ได้ไปไอเมฆก็ได้ไม่เป็นไรไอเมฆแล้วกัน
เมฆที่สองนะ
ครับทางซิมเลเว่นซิม Raven Simulator Studio นะครับ ก็มีเวิร์กช็อปของอาชีพ graphic designer มาให้น้องๆได้เข้าร่วมกันนะครับ วันที่ ยี่สิบสอง มกราคม
กับ graphic designer พี่เฮงครับผมแล้วก็จะมีกิจกรรมให้น้องๆทำต่างๆก็แต่ไม่ใช่แบบนี้นะฮะแต่ดีกว่า
ดีกว่าแน่นอน
ดีดีกว่าแน่นอน
อันนี้ดีกว่าจริงครับผมลองมาละ
โฆษณาสปอนเซอร์หน่อยสถานที่วันนี้
ขอบคุณสำหรับมาเชลการ์ดนะครับบริษัทรักษาความปลอดภัยอันดับหนึ่งในใจพวกผมครับ
ของใครอันอื่นกูไม่รู้ มาเชล
อันดับหนึ่งของเราอันดับหนึ่ง
แน่นอน
โอเคครับ แล้วก็สุดท้ายฝากช่องหน่อยครับผม
อ่าอันดับมึงละ
ไอ้โก
ฝากช่องติดตามทาง
พี่ตะเกียบ
ไอ จี Facebook YouTube ครับผม
ชี้เจ้าว่ะ
Raven Simulator Studio ครับผม
เออ
โอเค สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ